นี่ครับผม นี่คือปืนแก๊ปเดี่ยวนะครับ จะส่งมอบให้กับน้อง อะไรวะ น้องทันสลุตใช่ไหมวะ ทันสลุตจากจังหวัดสมุทรปราการนะครับ <laughs> น้องเขาสั่งแต่งปืนมาฮะ2กระบอก นั่นคือปืนแก๊ปเดี่ยวนะฮะ ทั้ง2กระบอกเลย แล้วก็แต่งเป็นนกสับรุ่น 5 นะครับ แล้วก็ไกปืนรุ่น 3 นะครับเนี่ยดูใกล้ๆ นี่ ดู รอยต่อของมัน เนี่ยนะฮะ เอานี้ชี้กัน ปึ๊บเห็นไหมฮะ รอยต่อของมัน เวลาพอง้างนกสับขึ้นปุ๊บเนี่ย เวลามันนั่งอยู่บนกันและกันเงี้ยปุ๊บเนี่ย มันจะแข็งแรงมาก อ่ะ เดี๋ยวเอาลองนี่ ขยับนิดนึง อ่ะ โอเค เวลาเราสมมติง้างใช่ไหมปั๊บ มันก็จะงี้ ปึ๊บ แล้วนี่มันก็จะกระดกขึ้น เห็นนะ ปึ๊บ มันจะลองไว้อย่างนี้ ปึ๊บ มันก็จะเกยกันอยู่อย่างนี้ นี่ฮะ เมื่อเวลาเราง้างนกสับขึ้นปุ๊บเนี่ย มันจะเกยกันอยู่อย่างนี้ เห็นไหมครับ ว่าตำแหน่งที่มันอยู่เนี่ย ของ นี่ฮะ ของตัวนี้ ของไกปืนกับนกสับเนี่ย เห็นไหมฮะ ว่ามันไกปืนกับนกสับเนี่ย มันเทิร์นกันอยู่แบบนี้นะ มันเกยกันอยู่แบบนี้ แล้วดูระยะของมัน คือมันพอดีมากเลย แล้วก็เป็นอะไรที่รอย เขาเรียกว่าร่องของมันทั้งสองอันเนี่ย มีความหนาทั้งคู่นะฮะ เป็นพลาสติกหนาทั้งคู่ นะฮะ ดังนั้นแข็งแรงแน่นอน <coughs> แข็งแรงกว่าเดิมแน่นอน อ่ะ ไม่งั้นเดี๋ยวมาดูนี่ก็ได้ เปรียบเทียบ นะฮะ อ่ะ มาดูของเดิม แล้วก็นี่ฮะ นกสับกับไกปืนของเดิม เนี่ย ทีแรกมันจะประมาณแบบนี้ พอง้างมา ปุ๊บ ง้างเสร็จปุ๊บ อันนี้ก็จะลงมานี้ มันก็จะเกยกันแบบนี้ อ่ะ มันก็จะเกยกันประมาณนี้นะ นี่แล้วดู เห็นไหม ว่ามันเกยกันน้อยมาก โอกาสที่ตรงเนี้ยบริเวณเนี้ย มันจะบิ่นเนี่ย มันจะเยินเนี่ยตรงเนี้ยมันมีสูงมากนะฮะ เนี่ยตรงนี้ แล้วดูพลาสติกที่เขาใช้เนี่ย เห็นไหมครับ ว่าพลาสติกเนี่ยมันบาง พลาสติกอารมณ์แบบพลาสติกยางเนี่ย เนี่ยมันจะบางๆนะ เล่นไปเล่นมาเล่นสักพักนึงก็น่าจะไอ้ตรงนี้ก็จะเยินนะฮะ ไม่ตรงนี้ก็ตรงนี้จะเยินเนี่ยบริเวณเนี่ย ตรงที่บริเวณที่มันจะต้องมาเกยกันเนี่ยจะต้องมาขูดมาสีมันโดนกันเนี่ย ตรงนั้นอ่ะ มันจะเหยินนะ ดังนั้นเนี่ยทางร้านต้นแคปกันก็เลยออกแบบมา ให้มีความหนามากยิ่งขึ้นแล้วก็ให้มีการเกาะกัน นะฮะ มากยิ่งขึ้นเวลาพอมันง้างนกเสร็จปุ๊บเนี่ยแล้วไอ้ตัวนี้มันต้องเทิร์นอยู่บนนี้อะไรเงี้ยวางอยู่บนเนี้ย ระยะของการวางเนี่ยออกแบบมาอย่างดีนะฮะแข็งแรงด้วยแล้วก็เขาเรียกอะไรนะ ไม่ติดขัดนะ นะประมาณนั้นนี่ฮะ นี่คือของเดิมจากโรงงานและนี่คือของใหม่จากร้านต้นแคปกันครับก็จะเป็นนกสับรุ่น 5 กับไกปืนรุ่น 3 นะฮะใครอยากสนใจใครอยากแต่งหรืออะไรเงี้ยก็แจ้งกันเข้ามาได้ฮะรุ่นนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะฮะที่ได้รับความนิยมในการแต่งปืนนะฮะ นี่ ตอนแรกก็จะฮิตแต่งเฉพาะแค่นกสับอย่างเดียวเพราะว่าเดิมทีเนี่ยมันจะมีแค่นกสับอย่างเดียวไง แต่ทีเนี้ย ทางร้านอ่ะก็ได้คิดแล้วก็พัฒนาให้ตัวไกปืนเนี่ย มันดีกว่าเดิมนะฮะ แข็งแรงกว่าเดิมทนกว่าเดิมเล่นกันไปได้นานกว่าเดิมนะฮะ นี่ก็เลยออกมาเป็นแบบนี้นะฮะ ประมาณนั้นนะครับ ยังไงก็ใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากกดติดตามในช่อง YouTube แล้วก็ฝากกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับในช่อง YouTube นะจะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปใหม่ๆนะฮะ เราจะพยายามอัพคลิปอยู่เรื่อยๆบ่อยๆนะฮะแล้วก็อย่าลืมตามไปดูกันด้วยแล้วกันนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับเพื่อนๆดูด้วย นะครับผมโอเคอย่างนั้นวันนี้ก็น่าจะหมดเพียงเท่านี้นะฮะเดี๋ยวเราจะไปประกอบปืนตัวนี้แล้วก็ส่งให้น้อง น้องอะไรวะน้องทันสลุตมั้งนะจากจังหวัดสมุทรปราการ <laughs> โอเคแล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบาย